แม่น้ำหนึ่งภิรดาค่ะออกมาโพสต์เคลื่อนไหวร่วมวงดราม่าบอลเชิญยิ้มโชครถแห่นะคะบอกว่าหน้าฟีดเนี่ยมีแต่เรื่องของเมียโชคขอแฉแล้วกันในฐานะคนเคยจ้างงานค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะใครที่ได้มีการดูรายการโหนกระแสบอกเลยว่าดุเดือดมากจริงๆค่ะโชคเนี่ยถึงขนาดสั่งให้แฟนเนี่ยหยุดพูดเลย คุณผู้ชมเมื่อวันที่3กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะก็จะมีบอลเชิญยิ้มคุณดอนพัชรกรผู้จัดการของบอลโชครถแห่แล้วก็คุณนัทภรรยาเนี่ยมาออกรายการโหนกระแสก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเขาก็เคยมีการร่วมงานกันรับงานด้วยกันมาค่ะจนเกิดปมแตกหักโชคเขาก็เลยออกมาประกาศยกเลิกงานทั้งหมด50งานที่มีการแสดงร่วมกับบอลเชิญยิ้มแล้วก็ออกมาเผยถึงประเด็นที่โชคเนี่ยยกเลิกคิวทั้งหมดว่าเอ้ยมันมีปัญหาหยุมหยิมใจนะบอลเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมคืออยากให้โชคเนี่ยสงสารเจ้าภาพด้วยจะเอายังไงก็ว่ามาอยากจะให้เอาเหตุผลมาคุยกันโชคไม่ควรทำแบบนี้แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนโชคเขาอึดอัดที่จะขึ้นเวทีเล่นกับพี่บอลนะคะตั้งแต่พี่บอลเนี่ยชี้หน้าด่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาเกือบจะร้องไห้เนี่ยนัดแฟนโชคก็เลยบอกว่าหลังจากที่มีการประกาศงดรับงานคู่ใช่ไหมคะพี่บอลเขามาพูดก่อนนะว่าจบงาน50งานแล้วเนี่ยเขาจะหยุดงานคู่แต่เมื่อไปออกงานเนี่ยโชคก็ต้องเจอกระแสกดดันต่างๆนานามากมายอ่ะตัวเองก็เลยมีการโทรไปคุยกับเจ้าภาพเจ้าภาพเขาก็ไม่ยอมบางเจ้าภาพเนี่ยบอกว่ายกบอลได้นะแต่ว่ายกโชคไม่ได้ก็เลยเหมือนว่านัดเขาก็ไปเคลียร์แล้วนะคะกว่า25งานทีนี้ค่ะต้องบอกว่า เหมือนช่วงเวลาตลอดการไลฟ์สดในรายการโหนกระแสเนี่ยโชครถแห่แล้วก็บอลเชิญยิ้มอ่ะเกือบ2ชั่วโมงเลยนะคะแต่ละฝ่ายก็ได้มีการเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งเหมือนจะลงตัวแล้วค่ะซึ่งมีคุณหนุ่มเป็นตัวกลางตลอดทั้งรายการเนี่ยฝั่งแฟนสาวของโชคโหโต้แย้งตลอดเวลาเลยจนกระทั่งมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยโชคถึงกับต้องบอกว่าหยุดก่อนหยุดฟังก่อนทีนี้ค่ะต้องบอกว่าล่าสุดนะคะทางด้านของเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังก็คือแม่น้ำหนึ่งภิรดาค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวเหมือนกันโดยระบุว่าฟีดตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีแต่เมียโชคเต็มไปหมดเลยในฐานะคนเคยจ้างงานเคยโดนมาแต่อยากบอกว่าน้องเจนเจ้าค่ะน่ารักมากๆก่อนที่ต่อมาค่ะทางด้านของฟิล์มนะคะแฟนของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิปิดปากแบบ อะไรอย่างเงี้ยแม่น้ำหนึ่งเขาก็ตอบกลับว่าเนอะตัวเองแฟนก็เลยบอกว่าครับแล้วก็อีโมจิคอนแบบ อย่างนี้คุณผู้ชมขาขณะที่ทางด้านของแฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าจริงหยิ่งชิปแม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็มีการเข้ามาตอบกลับมาเหมือนประมาณว่าบอกสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าเนี่ยเข็ดเลยนอกจากนี้ยังมีคนบอกเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะจ้างมา 70,000 ทิป 70,000 มีที่ไหนด้วยคะอะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่า หลายๆคนที่อาจจะเคยร่วมงานก็คงจะมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับ ฝั่งนี้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใครที่รู้พฤติกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม